สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการส่องพระแท้สำหรับวันนี้ผมก็มีเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดท้าวอู่ทอง เนื้อทองแดงปี 2478 จังหวัดปราจีนบุรีมาให้ได้รับชมและพิจารณากันนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดท้าวอู่ทองรุ่นนี้นะครับ พิมพ์นี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นแรกนะฮะซึ่ง เหรียญเนี้ยจะเป็นพิมพ์นิยมนะครับสร้างไม่ถึงหลักร้อยเหรียญนะครับก็คือด้านหน้าหลวงพ่อมุ้ยเนี่ย จะนั่งเต็มองค์นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ย จะเป็นพระปิดตา นะครับ ซึ่งพิมพ์นี้เนี่ยจะเป็นพิมพ์ที่หายากที่สุดนะครับ โดยเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะครับปี 2478 เนี่ยจะแบ่งแยกออกได้เป็น 3 บล็อกแม่พิมพ์ด้วยกันนะครับ แบบที่ 1 ก็คือแบบที่ผมเอามาให้ได้รับชมและพิจารณากันนะครับก็คือด้านหน้าหลวงพ่อเนี่ยนั่งเต็มองค์ ด้านหลังเป็นพระปิดตานะครับ ส่วนแบบที่ 2 ก็จะเป็น ด้านหน้าเนี่ยเป็นรูปหลวงพ่อครึ่งองค์ด้านหลังเป็นพระปิดตานะครับส่วนแบบที่3เนี่ยก็จะเป็นด้านหน้า เป็นรูปหลวงพ่อครึ่งองค์แล้วก็ด้านหลังเป็นยัน3นะครับ ซึ่ง เหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นเหรียญเก่านะครับซึ่งได้รับการปลุกเสกจาก อาทิเช่นหลวงพ่อจาบวัดบางกระเบานะครับ หลวงพ่อเสงวัดประจันตคามหลวงพ่อคงวัดสัมปังงามนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญ ปั๊มข้างกระบอกนะครับ ปั๊มข้างกระบอกแบบโบราณมีร่องรอยการปั๊มข้างกระบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ เพื่อนๆได้ พิจารณารายละเอียดกันนะครับ นี่นะครับ เหรียญเนี่ยจะต้องมีความคมชัดตึงไม่บวมนะครับ รายละเอียดกระหนกรายละเอียดหลวงพ่อเม็ดไข่ปลาต่างๆเนี่ยมีความคมชัดมากนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะ มีรูปพระปิดตายันนี่ขึ้นคมชัดเป็นแท่งเลยนะครับ เรามาส่องดูรายละเอียด ของเหรียญกันนะครับ เพื่อนๆจดจำใบหน้าหลวงพ่อกันนะครับนี่นะฮะ ลักษณะผิวเหรียญเนี่ยจะเรียบ ไม่ตึงนะครับ เรียบตึงไม่บวมขอโทษครับ แล้วก็ไม่มีเม็ดกากนะครับ เพื่อนๆพิจารณาและจดจำลักษณะเส้นแตก บริเวณจีวรบริเวณแขนเนี่ยนะครับ แขนข้างซ้ายของหลวงพ่อนะครับ ส่องให้ดูรายละเอียดกัน ทั่วเหรียญนะครับ หูเหรียญนะครับ มาดูด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังบริเวณหูเหรียญเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้ทุกเหรียญนะครับ หูเหรียญจดจำไว้นะครับ แล้วก็ จากเส้นขอบเหรียญเนี่ยก็จะมีเส้นแตกแบบนี้ทุกเหรียญนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะครับ ส่วนห่วงเหรียญเนี่ยก็จะเป็นการเชื่อมเงินแบบโบราณนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูลักษณะการเชื่อมเงินแบบโบราณไว้นะครับ ยันนี่ตัวยันนี่คมชัดมากนะครับขึ้นเป็นแท่งเลยนะครับ องค์พระปิดตานี่ก็ สวยงามมากนะครับแกะได้แบบ สวยงามจริงๆครับเหรียญนี้ ผมให้ดูขอบข้างเหรียญกันบ้างนะครับ ขอบเหรียญจะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นปั๊มข้างกระบอกโบราณจะมีร่องรอยการ ปั๊มข้างกระบอกนะครับ ให้ดูแบบเต็มๆเหรียญกันอีกทีนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ